ที่สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่นะครับศึกไทยลีกสองเกม Friday Night นะครับพยัคฆ์ล้านนาเปิดบ้านรับการมาเยือนของม้านิลมังกรระยอง เอฟ ซี ครับ นี่ถือเป็นเกมนัดที่ ยี่สิบสอง ของฤดูกาลแล้วนะครับ สิบเอ็ด คนแรกของระยอง เอฟ ซี มีทพคุณขัดตุนนะครับในด่านชาวเชียงใหม่ลงเล่นด้วยแล้วก็นำโดยกายโดกับชูลป้านะครับในแนวรุก ส่วน สิบเอ็ด คนแรกเชียงใหม่ เอฟ ซี แบ็คขวาวันนี้เป็นนุกูลกิจคุดใหญ่นะครับแบ็คซ้ายสราวุธเกิดศรีก็มีปรับทัพด้วยนะครับพยัคฆ์ล้านนา เอาละครับเกมนี้ก็ไม่ง่ายนะครับทั้งสองทีมอันดับอยู่ใกล้กันนะครับห่างกันแต้มเดียวเชียงใหม่ยิงไกลด้วยซ้ายนะครับจากอิมชางกยุนแต่ก็เข้ามือนพกุล เอาละครับจังหวะนี้เซโนเลยครับลุยขึ้นมาทางซ้ายล็อกหลบได้แล้วแปะเรียบร้อยเลยครับนาทีที่สี่เท่านั้นนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี ขึ้นนำเร็วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากกัปตันทีม ดูภาพช้าครับ เลี้ยงแหวกแล้วหลบเลยครับตรงนี้ก่อนที่จะแปสวนนพคุณเข้าไป มาคนเดียวจากฝั่งซ้ายเลยนะครับ กัปตันทีม ก็ดูได้ประตูนำเร็วนะครับเชียงใหม่ระยองเริ่มต่อเกมติดครับเปิดเข้ามาลูกนี้ก็ไปเข้ามือฟาฮัดบิลังโลด จังหวะเปิดของอภิวัฒน์หานใจสเตนิโอ คืนกลับมาจักรพันธ์ยิงลูกนี้โดนขวางเอาไว้แล้วครับไม่ได้ แต่มุมของเชียงใหม่จักรพันธ์เปิดเข้าไปหม่งตั้งเอาไว้อัครวินเก็บได้กดด้วยซ้ายอู้หูลูกนี้ น่าได้จริงๆเป็นเท้าข้างถนัดของเจ้านิวด้วย โอกาสของระยอง กายาโดขึ้นมาอภิวัฒน์หานใจยิงไปเข้ามือฟาฮัดอีกครั้ง ก็หาโอกาสตอบโต้ได้เป็นระยะนะครับระยองตอนนี้เริ่มมาเรื่อยๆแล้วครับ พลิ้วแล้วยิงลูกนี้ตะคุบไว้ได้แล้วซ้ำอีกทีไม่ทันนะครับฟาฮัดขวางไว้ก่อนนะครับกายโดจะซ้ำนะครับจังหวะแรกเนี่ยยิงเข้ามาโดยแนวรุกชาวญี่ปุ่นนะครับเรียวมะอิโตะ เอาละครับจังหวะสวนกลับอัครวินสเตโนวิ่งฉีกมานะโอ้จ่ายไปติดนิดเดียวครับทางด้านของคาตาโนะนะครับขวางทัน จักรพันธ์ปั่นลูกนี้ดักเอาไว้ได้แล้วครับ เชียงใหม่ยิงซ้ำโอ้โหไปนู่นเลยสเตนิโอ ลูกยิงก่อนจบครึ่งแรก จบ สี่สิบห้า นาทีแรกเชียงใหม่ เอฟ ซี นำระยอง เอฟ ซี หนึ่งศูนย์ แต่รูปเกมของทีมเยือนเนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าเลยนะครับ หาโอกาสบุกได้อยู่หลายครั้งเลย อิมชางกยุน จ่ายต่อมาสราวุธเกิดศรีจ่ายลูกนี้อู้โดนหม่งไว้ได้เก็บได้แถวสองยิงไม่เต็มเท้าชิดชนก ระยองขึ้นมาครับ ยิงฉลับลูกนี้อู้หูผ่านหน้าประตูไปแฟนเชียงใหม่เสียแวบเลย ยอดรักนาเมืองรักพยายามจะฟ้องเอาจุดโทษแต่ไม่ได้ เอาละครับจ่ายต่อมากายโรยิงลูกนี้โอ้เรียบร้อยเลยแล้วครับตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง ครับนาทีห้าสิบแปด ยิงแบบไม่จับเลยเลยครับบอลกระเด้งพื้นดูครับ จูรูป้าตวัดจ่ายมาครับกายโดไม่รอบอลตกครับยิงแล้วเนี่ยครับพอบอลกระเด้งพื้นแล้วทำให้ฟาฮัดนั้นกะจังหวะยาก สกอร์เท่ากันแล้ว ระยองตอนนี้บอลได้ใจครับอู้หู นุกูลกิจตามมามุ่งทิ้งออกไปได้ทัน ขึ้นมาทางขวาแล้ววินโมอองเปิดลูกนี้ชูลป้าแต่งได้แล้วยิงอ้าว โอ้ยลูกนี้เหมือนจะลอดมือของฟาฮัดเบลังโหลดเข้าประตูไปครับ สองหนึ่ง เลยนาทีหกสิบเจ็ดเนี่ยครับ บอลเหมือนไม่มีอะไรนะครับคือฟาฮัดกำลังจะคว้าสบายแต่เนี่ยครับ โอ้โห สองหนึ่ง เลยครับระยองจากที่ตามหลังตอนนี้พลิกแซงแล้ว ฟรีคิกครับกายโดยิงลูกถากโคนเสาออกหลังไป เชียงใหม่เกมช็อตซะแล้วตอนนี้ เวลายังพอมีครับเปิดลูกนี้แล้วนพคุณคว้าไว้ได้ครับจังหวะขึ้นมาเติมของเอเลฟ เชียงใหม่บุกหนักเลยครับตอนนี้ต้องการประตูตีเสมออิมชางยุนยิงนพคุณคว้าไว้ได้แล้วเตะทิ้งไม่พ้นสุชานนท์ซ้ำเรียบร้อยเลยครับโอ้โห นี่เพิ่งเปลี่ยนตัวลงมานะครับสองประตูต่อสองครับนาทีเจ็ดสิบสอง โอ้โห ดูครับอิมยิงก่อนนะครับนพคุณเนี่ยครับกะจังหวะพลาดไปเตะสกัดไม่พ้นนะครับแล้วสุชานนท์อยู่ถูกที่ถูกเวลา โอ้โห สกอร์เท่ากันแล้วครับ บอลคึกคักอีกครั้งครับเชียงใหม่มงลูกนี้นพคุณเซฟไม่อยู่แล้วเรียบร้อยโอ้โหเป็นสุชานนท์คนเดิม เหมาเบิ้ลคนเดียวสองประตูเลยเลยครับถือว่าเป็น super sub อย่างแท้จริงเนี่ยครับสเตโน่พยายามขึ้นไปมงนพคุณเซฟแล้วแต่ไม่พ้นสุชานนท์เหมือนมีใครมากระซิบบอกว่าให้รอตรงนั้นครับสุชานนท์สองลูกนี่มาจากการยืนถูกที่ถูกเวลาของเจ้าเอิร์ธ โอ้ ท้ายเกมเชียงใหม่ตอนนี้เน้นรับแล้วแล้วครับเล่นด้วยความรัดกุม กายาโดเปิดเข้าไปลูกนี้สกัดทิ้งออกมาได้ครับคือ แดนหน้าเขานี่สูงใหญ่ทั้งนั้นนะครับทั้งกายาโดแล้วก็ชูลาป้าเอาละครับสอดขึ้นมาได้ครับลวินโมอองจ่ายลูกนี้แรงเลยครับออกหลัง สุดท้ายก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับเชียงใหม่ เอฟ ซี พลิกนรกนะครับจากที่ตามหลังแล้วครับกลับมาแซงเอาชนะระยอง เอฟ ซี สุดมันสามประตูต่อสองครับโอ้โห เกาะอยู่ในกลุ่มทีมนำต่อไปนะครับ นัดต่อไปเชียงใหม่ เอฟ ซี จะออกนอกบ้านนะครับในวันพุธที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับบุกไปเยือนทางด้านของกระบี่ เอฟ ซี ครับ